สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ สวัสดีครับพบกับ POPPED อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวนักเตะคนนี้เลยครับนั่นก็คือ Javier Zanetti นั่นเองครับร่าง OVR 116นั่นเองครับขายที่แรกมาแล้วนะครับไม่สามารถที่จะขายได้พี่ก็ ช่วยซื้อมาแล้ว1ตัวนะครับ <laughs> ก็ร่างนี้นะครับพี่คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ น่าจะ เป็น RB No 1มั้งเดาว่านะไม่รู้เหมือนกันส่วนตัวก็มีความชื่นชอบอยู่แล้วครับในส่วนของซาเนติครับฐานที่ของเขาคือ 4-5 ครับพลังงานอยู่ที่ 10 เต็ม 10 skill move 4 ดาวครับมูลค่าณปัจจุบันก็เห็นกันอยู่เนาะ 1,000 กว่าล้านประมาณนี้นั่นเองครับ skill boost ของเขาเป็นสมดุลนั่นเองครับจากอินเตอร์มิลานนั่นเองครับในเรื่องของ stat นะครับหลังจากที่ up boost ไปนะครับ up boost ไปที่ 20 แล้วก็เทนไปที่ 30 นะครับ ในเรื่องของความเร็วนะครับ speed ปลายนะครับเพิ่มขึ้นนะครับการเปิดบอลเพิ่มขึ้นนะครับการเลี้ยงลูกนะครับสมดุลแล้วก็การ tackle แบบยืนนะครับเพิ่มขึ้นนั่นเองครับเดี๋ยวจะให้ซาเนตินะครับไปลงโหมด manager ดูนะครับว่าใน 4 เกมสำคัญสำคัญที่เราจะขึ้น FIFA Champion เนี่ยเขาจะสามารถแบกทีมได้มากน้อยขนาดไหนครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนั่นเองครับ โอเคครับจังหวะนี้ครับให้ดูซาเนติเบอร์ 4 ไว้ดีๆครับเบอร์ นั้นซาเนติครับจะใช้เบอร์ 4 ตลอดนะครับใน 4 เกมนี้นั่นเองครับ จังหวะนี้ครับเดอาน่าจะลากไปนะครับแล้วก็นี่ครับโดน pressing นะครับจากซาเนตินะครับด้วยสายตานะครับ ก็เสียบอลไปครับจังหวะนี้ให้ดูจังหวะโต้กลับอีกฝั่งหนึ่งครับ รับบอลได้ครับก็เป็นจังหวะโต้กลับของลิเวอร์พูลครับ ลูกนี้ครับ แล้วก็เป็นจังหวะเสียบอลนะครับแล้วก็ซาเนตินะครับเมื่อกี้ดันสูงใช่ไหมครับแล้วก็รีบลงมานะครับเบอร์ 4นะครับจะเห็นว่านะครับ เขาวิ่งไปตาม เบอร์ 16 อีกฝั่งหนึ่งแล้วนั่นเองครับลูกนี้ก็ไม่มีปัญหาครับ จังหวะนี้เป็นจังหวะ โต้กลับของลิเวอร์พูลครับลูกนี้ก็ นี่ครับ ให้ดู4เกมไปด้วยนะครับในเรื่องของการทำประตูนะครับเมื่อกี้ก็กุลิตก็ได้1ประตูไปนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่10แต้มนะครับอยู่ที่ Legend 1นะครับขาดอีก10แต้มนะครับซึ่งก็ตีคร่าวๆนะ4เกมนะครับที่เหลือนะครับถ้าชนะหมดก็สามารถที่จะขึ้นไปที่ FIFA Champion ได้ครับอันนี้ลูกนี้ก็โดนตีเสมอครับ ก็จะให้ดูนะครับซาเนติ 5.7 ครับ ต่อมาครับนี่ครับลูกนี้ซาเนติครับในครึ่งหลังครับ ก็ต่อบอลกันสั้นๆครับกับกุลิตครับลูกนี้ก็ชิงตามช่องกันมาครับคริสเตียโนโรนัลโดครับลูกนี้หาช่องนะครับขึ้นไปที่บัลลักครับลูกนี้โดน tackle ไปก่อนในกรอบเขตโทษนะครับลูกนี้ก็ มีโอกาสที่จะยิงนะครับซึ่งก็เบนเซม่านะครับรับหน้าที่ในการยิงเข้าไปครับ เห็นว่า penalty นะครับของเบนเซม่านี่ถือว่าสูงมากๆเลยนะครับก็เลยต้องใช้เบนเซม่าไปนะครับ จังหวะนี้ครับนี่ครับให้ดูซาเนติครับเขายืนตำแหน่งดีมากๆนะครับในเรื่องของเกมรับก็ถือว่าโอเคนะครับไว้ใจได้ครับในเรื่องของเกมรุกไม่ห่วงหรอกนะครับ ลูกนี้ฮะเห็นไหมครับเนี่ยครับซาเนติครับ
Good game.
เนี่ยยืน ตำแหน่งดีมากเลยนะครับ
The atmosphere is electric inside the stadium before kick-off, and hopefully we're not disappointed.
ถัด มาครับเกมต่อมาครับอันนี้คือเกม2นะครับ นี่ครับซาเนติในเรื่องทางขวา
Well, they keep working away, looking for an opening.
ครับ การ เขาเรียก ว่าการบังบอลอะไรพวกนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะการยืนตำแหน่งบังบอลอะไรพวกนี้
A bit short with the clearance.
ถือว่า โอเคเลยนะครับ
Cristiano Ronaldo.
จังหวะนี้เป็นจังหวะโต้กลับครับของลิเวอร์พูล
Looking for that final pass, looking for the goal that would put them ahead.
กูลิตครับ ส่ง มาให้ที่โรนัลโดแล้วก็
Can they forge ahead?
ไหลมาที่เบนเซม่าลูกนี้ปีเตอร์ชไมเคิลนะครับปฏิกิริยาดีครับ
Javier Zanetti.
ปัดบอลออกไปได้ครับ ลูกนี้ซาเนติลอง crossing บอลมาครับแหมยังติดอยู่นะฮะ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาแล้วก็เปิดบอลบ่อยๆนะครับในส่วนของซาเนติครับ
Well, he was dreaming of scoring, but ruled offside.
ลูกนี้นะครับให้ดูนะ ครับใน การยืนของซาเนตินะครับเดี๋ยว
Well, it all happened very quickly, so I wouldn't criticise him too much.
ให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ลูกนี้ครับ
At least he was in there.
ก็ประกบไปเลยนะครับนี่ครับนี่ครับ ทั้งที่ตัวเล็กกว่านะครับแต่ว่าก็แย่งโหม่งได้นะครับซาเนติก็ถือว่าโอเคนะครับ ลูกนี้นี่ครับซาเนตินะครับนี่ครับเนี่ยเคลียร์บอลออกไปเลยครับถือว่ายืนตำแหน่งดีมากอ่ะ ก็เกมที่2ตัดเกรดในครึ่งกลาง ในครึ่งแรกนะครับอยู่ที่ 5.8 ครับ มาแล้วครับจังหวะนี้ครับซาเนติครับ มาแล้ว นะครับก็ ต่อบอลกันครับลูกนี้โรนัลโดก็ยิงไปครับ
They've given him too much space.
จบไปแต่ว่าไม่ได้สกอร์นี่ครับซาเนติก็มาครับ
Plenty of support here.
มาแล้วครับวนๆมาไปไม่ได้ก็คืนเข้ากลางครับ โรนัลโดก็จ่ายเข้ามาตรงกลางให้กุลิตครับแล้วบัลลักก็ยิงเข้าไปครับจังหวะนี้ก็เป็นประตูครับขึ้นนำไปที่1-0นะฮะ
Really good
ขึ้นนำได้ไม่ทันไรครับ1-1จนได้ฮะ จังหวะนี้ครับซาเนติครับรับหน้าที่เป็น คนเปิดบอลนะครับลูกนี้ก็เปิดเข้าหัวเฟอร์ดินานด์ครับนั่นคือ1แอสซิสต์ของซาเนติไปแล้วนี่ครับทำให้เกมที่2นะครับคว้าชัยไปได้2-1นั่นเองครับ
Hernandez.
นี้เกมที่3นะครับนะครับซาเนติเบอร์4เหมือนเดิมครับ รับหน้าที่เบอร์4เหมือนเดิมครับเนี่ยจังหวะนี้ ต่อมาครับก็อันนี้เกมที่3ครับซาเนติก็รู้สึกว่าตัดเกรดได้ดีขึ้นนะครับอยู่ที่ 6.1 นั่นเองครับ ตรงนี้ให้ดูจังหวะที่ซาเนติยืนนะครับ ก็อยู่แถวๆนั้นแหละฮะยืนแถวๆนั้นแหละ
They know they need to stop him.
หาเบอร์ไม่เจอเหมือนกัน วนๆแถวๆนั้นแหละเมื่อกี้นี่ครับ
Plenty of support here.
อันนี้ครับเบอร์ 4ครับเนี่ยครับการบังบอลของเขานะครับ ให้เปิดบอลยากขึ้นหน่อยนะ
Really sticking to their task.
เห็นไหมเปิดบอลยากขึ้นก็แบบโอเคเลยนะครับลูกนี้ครับซาเนติครับเปิดเข้าหัวชาลีบาอีกแล้วครับผม ลูกนี้ก็ ขึ้นนำไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือซาเนติก็1แอสซิสต์อีกนะครับทำให้3เกมนะครับ ซา เนติเนี่ยก็
Well, there it is. Quite clearly, it takes a deflection, and that's enough to beat the keeper.
ทำไป 2แอสซิสต์แล้วนี่ ครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับในเรื่องของการเปิดบอลถือว่าโอเคมากๆเลยครับ อลองโซ่ครับลูกนี้ไหลมาครับไม่ได้ครับเนี่ย เมื่อกี้จะให้ดูซาเนติ นะครับเขาก็
Well, doesn't have to do it on his own.
ยืนอยู่ ในช่องนั้นแหละนะครับในเรื่องของเกมรับไม่ต้องห่วงนะซาเนติลงมาช่วยเกมรับได้ดีมากๆเลยครับ
There the move will end.
ลูกนี้ก็ นี่ครับ ก็ชนะไป1-0ครับอ่ะเหลือ ครั้งสุดท้ายนะครับเหลือเกมสุดท้ายนะครับเราต้องการแค่1แต้มนะครับ1แต้มสุดท้ายนะครับเราก็จะขึ้น FIFA Champion ไป
Well, they keep working away, looking for an opening.
แล้วนะครับนะ ก็ดูซิว่านี่ครับซาเนตินะครับเนี่ยเห็น
Not problematic for the keeper.
ไหม ซาเนติคู่กับใครไม่รู้โอซิมเฮนหรือเปล่าไม่รู้ เอาเป็นว่าโอเคนะครับเมื่อกี้นี้ครับ ลูกนี้โรนัลโดครับ ยึกยักมาให้ที่บัลลักแล้วก็เบนเซม่าครับก็หม่งขึ้นนำไปก่อนครับ1-0ครับ
Standing at 1-0.
ต่อมาก็เป็นเกมรับนะครับซาเนติ
Vieira.
ไว้ใจได้ครับไว้ใจได้ใครที่แบบ
Position for Liverpool to be in.
ว่ากำลังมองหา RB นะพี่ว่า
Good use of the ball, but can they trouble the defence?
ซาเนติเนี่ย ถือว่าเป็นตัวที่
Moving the ball effectively
ได้เลยนะโน 1ก็ได้อะ
and moving the ball nicely.
ไม่รู้ส่วนตัวให้
Well, honestly, I didn't mean to jinx them.
โน 1 แล้วกัน
Just wasn't a very good pass finally.
<laughs> ส่วนตัว ให้โน 1 แล้วกันนะครับแต่ว่าราคามันก็แพงอยู่เนาะ โอเคลูกนี้ก็โรนัลโดก็ไหลมาให้ที่กุลิตครับกุลิตก็ชิปมาครับแต่ไม่ได้ครับบัลลักลูกนี้เอี้ยวตัวมายิงเองครับขึ้นนำไป 2-0 นะ
A wonderful intervention. The scoreline standing at 2-0.
ครับ ทำให้มีความ น่าจะเป็นนะครับในการขึ้นแชมป์ FIFA แชมเปี้ยนมีโอกาสที่จะสูง
Victor Osimhen.
นะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นได้สูงแล้วนะครับ อันนี้ในครึ่งแรกนะครับนำไป2-0ฮะตรงนี้ครับเห็นไหมซาเนติครับ
There it is, and he could scarcely.
โอ้โหลูกนี้ ครับ ก็ต้องบอกเลยนะว่า ก็ไม่ได้เป็นความผิดของใครนะครับ
Plenty of time for a few twists and turns before this one is over.
ก็ กองหน้าของเขาเล่น
Scheme of things, pretty straightforward for the keeper.
ถือว่าโอเคครับ จังหวะนี้ครับเป็นการออกบอลของปีเตอร์เช็คครับ ไม่แน่ใจนะปีเตอร์เช็คออกบอลแบบออกบอลสั้นบ่อยนะก็ถือว่าโอเคนะครับ
And the referee says play on, advantage Liverpool.
ตรงนี้เป็นจังหวะโต้กลับครับเบนเซม่าชิปมาให้ที่โร
Benzema.
นัลโดครับตวัดไม่ได้ครับผม
Interception to snuff out the danger.
ลูกนี้โอ้โหยิงก็ติดบล็อกอีกครับบัลลักอ่ะเปิดตียังได้อยู่ยังได้ครับโรนัลโดครับไหลมาที่ซาเนติครับเห็นไหมซาเนติพอ
Ronaldo. Promising sequence.
ถึงจังหวะนี้ครับก็ขึ้นมาเติมช่วยนะครับ
Liverpool trailing late in this game,
โอซิมเฮนครับโอซิมเฮน
but who knows what happens next.
มาแล้วมาฮะซาเนติไม่ปล่อยนะนี่ครับเห็นไหมครับการยืนของซาเนติครับ เขาถือว่าไม่เหม่อถือว่าโอเค AI ดีในช่วงแรกเป็นโปรหรือเปล่าไม่รู้นะ
The danger is averted.
<laughs> โปรโมชั่นซื้อครั้งแรกทำหน้าที่ได้ดีนะครับสุดท้ายก็ชนะไปนะครับก็ขึ้นดิวิชั่นแชมเปี้ยนได้นะครับ ด้วยการที่แบบชนะรวดเลยนะถือว่าโหดมากๆนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับหลังจากที่เราลองซาเนติไป4เกมครับก็ถือว่าซาเนตินะครับช่วยแบกทีมนะครับ อย่างน้อยๆก็ในเรื่องของลูก corner น่ะได้จากซาเนติครับเป็น assist นะครับ2ลูกนะครับก็2เกม2ลูกเลยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่เป็นตัวแบกของทีมตัวใหม่แล้วกันนะครับในตำแหน่ง RB นั่นเองครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับในเรื่องของเกมรุกนี่ไม่ห่วงนะครับในเรื่องของเกมรับก็ถือว่ายืนตำแหน่งได้ดีมากๆเลยนะจากที่สังเกตประมาณสัก4เกมคือให้ความมั่นใจได้ว่าซาเนติเขายืนตำแหน่งดีนะครับแม้ว่าในเรื่องของความสูงอาจจะไม่เยอะนะ 178เซนติเมตรครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในตำแหน่งทางขวาเนี่ยในตัวท็อปๆเนี่ยมันก็แบบสูงห่างกันไม่เยอะนะครับ880 180 นิดๆอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งซาเนติก็พี่ว่ามันก็ได้อยู่นะความสูง178ก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของคุณสมบัติอื่นๆก็ มีไว้ประดับก็ถือว่าโอเคนะครับเล่นเพื่อทีมก็ถือว่าโอเคนะครับความเป็นผู้นำอะไรนี้ก็ไม่ได้ให้เขาเป็นกัปตัน เท่าไหร่นะครับก็อันนี้ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ก็ในส่วนของความรู้สึกก็ ให้ถ้าเป็นคะแนนนะจาก10นะครับก็คงให้อยู่ที่ประมาณสัก9แล้วกัน9 9.5 อะไรประมาณนี้ครับก็ถือว่าให้เยอะเหมือนกันนะครับนะเพราะว่าก็เอาง่ายๆว่าประทับใจนะครับในตัวซาเนตินะครับ ก็จะเหลือในส่วนของ Head to Head เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับนะแต่ในส่วน Manager นี่ผ่านแน่นอนครับใครที่กำลังหาแบ็คขวาดีๆสักตัวหนึ่งนะครับก็ลองพิจารณาซาเนติเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเป็นอีก choice หนึ่งแล้วกันนะครับนะตัวนี้ดีแน่นอนครับนะเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าแล้วกันครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย